สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan อากาศจะแม่นดีค่ะ แต่ว่าเป็นอากาศเย็นอยู่เด้อจ้ะเด้อ เอ้า เบิ่งก้างอันดอกไม้ตกลงมาเนาะค่ะเนาะ กำลังน่ะบานเด้อค่ะนี่ เบิ่งแหม ดอกสีม่วง ม่วงอมแดง น้อยๆ มาค่ะ อันเพื่อนบ้านเพิ่นเอาอันทักทายกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอาอันสัตว์เลี้ยงมาอันปล่อยทุกข์ มาพ้อกันกับเอื้อย ก็เอื้อยก็นำพามาอันกินกาแฟค่ะ อยู่ในสวนหลังเฮือน กับมื้ออากาศสดใสเนาะค่ะเนาะ แดดออก แต่เป็นอากาศเย็นค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมานี่ สนามหญ้าเป็นน้ำแข็งค่ะ นำเฮือนเอื้อยนี่ เพราะว่าเมื่อคืนมันติดลบ ติดลบก็เมื่อคืนก็เป็นฝนตกแดดออกเนาะค่ะเนาะ เป็นอยู่อย่างนั้นก็ว่าเวลาแดดออกเพิ่นอากาศอุณหภูมิขึ้นสูงหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สูงนี่ก็บ่สูงเยอะ ก็ 10 กว่าองศาเนาะค่ะเนาะ 11 12 เวลาแดดเหี่ยไปเพิ่นอุณหภูมิลดลงเด้อค่ะ เมื่อวานนี้ก็เป็นหลายฤดูอยู่เมื่อวานนี้ ฝนตกริน จนว่าเพิ่นตกแฮงแด่ จนว่าเพิ่นตกรินเนาะค่ะเนาะ ตกแล้วเพิ่นแดดออก มีลมมา มีหมดทุกฤดูค่ะ ก็เลยเมื่อคืนนี้มันก็เลยเป็นอากาศลด อากาศลดก็เลยตื่นเช้าขึ้นมาก็สนามหญ้าเป็นน้ำแข็งค่ะ เป็นน้ำแข็งฝอยๆ เนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นแต่แม่คะนิ้งบ่ค่ะ อันนั้นแบบหั้นล่ะค่ะ ก็เย็นๆ เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ติดอก เพราะว่ามันกลางคืนอุณหภูมิมันลดอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ อันแถมทางเฮือนเอื้อยมันยังเป็นช่วงอันยังบ่พ้นหน้าหนาวว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าถือว่าเป็นอากาศดีค่ะ เพราะว่าแดดออก แดดออกอันนี้ อันน้ำแข็งก็ละลายไป หญ้าก็เป็นสีเขียวเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่เป็นเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ยังอันกำลังจะอันแดดเพิ่นเพิ่งออกว่างั้นเถอะไป เพิ่นก็ค่อยๆ ละลายไปละเอื้อยว่าหั่น แต่ว่ายังเห็นอยู่ว่ามันเป็นน้ำแข็งอันจับอันนำสนามหญ้าอยู่ค่ะ มาค่ะ เอื้อยนภามากินกาแฟเด้อจ้าเด้อ มาเด้อ เอารินเลยจ้า เทเลยเด้อ เบิ่งควันกาแฟก็ได้ค่ะ หอม ชื่นใจ มาค่ะ เอื้อยนภามาฮูบกาแฟเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มีแฮง มีแฮงเด้อจ้ะเด้อ มาค่ะ แดดอุ่นๆ ค่ะ โอ้ อากาศสดชื่นขนาดเลย อันนี้เพิ่นตั้งมายืนอยู่ข้างหลังอันเฮือนเอื้อยนี่ซะบัดนี้ ปกติบ่เห็นนะทำเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นที่สาธารณะ แต่เพิ่นบ่ค่อยเห็นทำ สงสัยอัน ปกติเพิ่นบ่ค่อยยืนในทางนี้ค่ะ เพิ่นสิยืนแล้วเพิ่นก็ผ่านไป อันนี้มายืนกันจักคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคน ห้าคน ห้าคนนี่ก็คือคู่เนาะค่ะเนาะ อันผัวเมียเพิ่นอันสองคู่ก็เป็นสี่เนาะค่ะเนาะ อีกผู้หนึ่งอันผู้เดียว หมาสามโตว่างั้นนะปะ ก็ม่วนไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะ เสียงเจี๊ยวจ๊าวดี ทั้งหมาฮ้อง ทั้งคนคุยว่างั้น ทั้งเอื้อยตุ๊กตาพากินกาแฟนำเนาะค่ะ ก็ม่วนไปอีกแบบ ก็แปลกดีค่ะ เพราะปกติเพิ่นบ่ยืนตรงนี้ เพิ่นสิออกไปยืนตรงอันนั้น มื้อนี้เพิ่นพากันมายืนอยู่ทางอันหม่องเอื้อยถ่ายคลิป แต่ว่ามันก็ไปไกลอยู่ดอกค่ะ เพราะมันมีอันเฮือนเอื้อยมันมีอันที่ว่าคืออันมันกั้นอยู่ซี้นี่ค่ะ มันก็ไปไกลอยู่ แต่ว่ามันทางหลังเฮือนมันเปิดเนาะค่ะเนาะ เราบ่ได้ปิด มันก็เลยเป็นเสียงอันแทรกเข้ามาหมดซี้ แต่ก็เป็นอันสภาพอากาศดีค่ะ คนเพิ่นก็นิสัยดีทางเมืองเอื้อยอยู่นี่ ทางแถวเอื้อยอยู่นี่ก็คัก สัตว์เลี้ยงหลายเด้อค่ะ ทางแถวเอื้อยอยู่ แทบว่าน่ะมีเกือบทุกหลังคาเรือน มีแต่เฮือนเอื้อยนี่บ่ได้มีนะคะ เพราะว่าเฮาเดินทางเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปอันกลับบ้าน เดี๋ยวไปล่องเรือซี้นี่ค่ะ ก็เลยบ่ได้มีเผออันเซอเจอว่าต้องเอาอันสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงซี้นี่ แต่ว่าข้างบ้านนี่ก็มีแมวสองโตเนาะค่ะเนาะ ไปอีกฝั่งหนึ่งอันก็บ่มี อีกหนึ่ง สอง สาม หลังที่สี่จั่งมีหมาอันสัตว์เลี้ยงเนาะค่ะเนาะ จั่งมีสุนัขว่างั้นน่ะปะ แล้วก็มีนกที่เอื้อยเห็นอันที่เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะค่ะ ก็เป็นนกแก้ว นกอยู่นำกรงนะคะ นกอันที่ว่าเว้าได้เนาะค่ะเนาะ แล้วมาทางนี้ก็เป็นนก ฝั่งนี้ก็ไปเป็นเลี้ยงอันนกอัน นกพิราบเนาะค่ะเนาะ นกพิราบ อันนกสื่อสารเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลี้ยงมันเป็นฮ็อบบี้เพิ่นเนาะค่ะ ก็เยอะอยู่เด้อค่ะ ทางเฮือนเอื้อยนี่ก็ ไปทางหลังฝั่งเพิ่นก็ เฮือนละมีเด็กน้อยก็เพิ่นก็เอาอันสุนัขมาเป็นหมู่เนาะค่ะเนาะ ก็เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่ ไปทางนั้นก็มีอันเห็นเพิ่นย่างอันโตใหญ่แด่ โตน้อยแด่ซี้นี่นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะ เจ้าของเพิ่นชอบแบบใดก็เอาแบบหั้นมาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ ก็ปานหมู่ว่าหั้นเนาะปะ เลี้ยงแต่ก็เป็นหมู่เนาะค่ะเนาะ ก็คักคือกันเอื้อยว่าหั้น ก็แล้วแต่ความชอบ แต่เฮือนเอื้อยนี่บ่ได้เลี้ยงเตอเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้เลี้ยงเตอ เพราะว่าบ่ได้เลี้ยงเตอ บ่อยากให้มันมีอันภาระค่ะ เพราะว่าเฮาไปอันเดินทางบ่อยอยู่ซี้ค่ะ ลางเทื่อไปหั้นไปนี่เพิ่น ลางเทื่อคำเอื้อยเมือบ้านก็เป็นหลายเดือนเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อเอื้อยเมืออัน เอื้อยไปเที่ยวล่องเรือก็เป็น ก็ 4 ฮอด 5 เดือน ลางเทื่อก็ครึ่งปีเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยบ่ได้เอาแต่เลอมาอันนั้น เพราะว่าถ้าเอามาเฮาก็ต้องดูแลเพิ่นแม่นบ่คะ ก็บ่ติดอกค่ะ แต่ว่าอันถ้าเห็นอันเพิ่นคนแถวบ้านเพิ่นไปเอาไปปล่อยไปอันเดินก็ มันก็เป็นความสุขของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อก็เอาอันสัตว์เลี้ยงไป อันสัตว์เลี้ยงนำบ้านเป็นเพื่อนเนาะค่ะเนาะ พาย่าง พาคุยเนาะค่ะเนาะ คุยมันก็ตอบเด้อค่ะ อันทางนี้เพิ่นก็ อันสัตว์เลี้ยงมันก็ตอบ ลางเทื่อเห็นก็เป็นตาอยากหัวอยู่ค่ะ ก็ความรู้สึกเนาะค่ะเนาะ มันมีต่อกันก็บ่ว่าดอก ก็เป็นหมู่กันว่างั้นไป ลางเทื่อผู้อันเจ้าของยังบ่มา เพิ่นก็เอิ้นให้มาซี้นะค่ะ มาเด้อแม่ มาแล้วแม่ซี้นะ เอื้อยเห็นแล้วก็หัวแหละค่ะ ลางเทื่อเจ้าของก็โตก็มาเฮา มันก็แล่นไปหาซี้ค่ะ นำหลังเฮือนเอื้อยนี่มันเป็นสนามหญ้าใหญ่ของทางรัฐบาล อันการเปลี่ยนแปลงก็เห็นเยอะอยู่เด้อค่ะ ลางเห็นนั่นเห็นนี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นส่วนมากก็มีแต่อันเพิ่นเอาอันสุนัขมันอันมาปล่อยให้เพิ่นแล่นซี้ค่ะ แต่ว่าบ่ได้เฮอขับถ่ายเด้อค่ะ ถ้าเพิ่นทำมันก็โดนต้องปรับ เพิ่นต้องไปอีกแถวหนึ่ง เพราะว่าทางเฮือน หลังเฮือนเอื้อยนี่มันเป็นหม่องยินเด็กน้อย เด็กน้อยมันถึงว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีเผอยิน เพิ่นก็ คือมันเป็นอันประจำวันไปซะแล้วเนาะค่ะเนาะ คันผู้เหลือเอาแต่เหลือมาอันขับถ่าย คนเห็นมันก็เว้าเฮอซี้ค่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะนี่ กาแฟหมดถ้วยแล้ว เบิ่งฟังอันพี่นกอันร้องเพลงให้ฟังเนาะค่ะเนาะ พี่นกก็เจี๊ยวจ๊าวเด้อค่ะ ร้องเพลงอันมื้อเช้านี่แฮงหลายอยู่ค่ะ อันนี้ก็ยังเช้าอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็จะเริ่มสวยหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแดดก็เริ่มขึ้น นกเพิ่นก็ไปทำมาหากินว่างั้น ไปออกไปหาอันอาหารเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่ติหรอกค่ะ มันก็เป็นแบบมันทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาเป็นคน เฮาก็ตื่นเช้ามา ก็ถ้าเข้าอันบ่แม่นกะ ก็บ่ได้เข้ากะดึก หรือว่าบ่ได้ทำงานกลางคืน ก็ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำเนาะค่ะเนาะ กินข้าว ก็แต่งตัวออกไปทำงานเนาะค่ะเนาะ ก็จนฮอดตอนแลงพู้นล่ะค่ะ ถ้าเข้ามาก็ คันผู้เหลือเป็นอันพนักงานออฟฟิศก็ได้ค่ะเนาะ คันผู้เหลือเป็นอันเจ้าของอันบริษัทตัวเองเนาะค่ะเนาะ ทำด้วยตัวเองก็ตื่นเช้าแด่เนาะค่ะเนาะ ตื่นเช้า ตื่นเช้าเตรียมหั้นเตรียมนี้เนาะค่ะเนาะ บางคนก็ตื่นสาย แล้วแต่ว่าหน้าที่งานเพิ่นน่ะ อันค้าขายว่างั้นเถอะปะ ค้าขาย ลางคนมันก็ขายเช้า ลางคนมันก็ขายแลง มันก็นอนเอากำลังเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นวิถีชีวิตเนาะค่ะ เอ่ยว่ากันตรงๆ ก็เป็นวิถีชีวิต มีแฮงขนาดเลยจ้ะ แดดอุ่นๆ ค่ะ แดดอุ่นๆ มีแฮง มีแฮง
Ja, daar hebben we Gerdos. Die is weer gevangen. Die zit er in jail. <laughs> Past helemaal.
ไปแล้วค่ะ สลายม็อบละ ห้าคนไปละ บอกสวัสดีกันละ อ่ะ มันน่ะเหิงโพดเด้อค่ะ เอ้ย ก็เพลินเด้อหั่น เบิ่งแม่หั่น เพลินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งอัน กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ ยกสองเทื่อแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ <laughs> ยกสองเทื่อแล้วเฮาก็เซาเนาะค่ะเนาะ เอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็มีแต่อวยพรว่า เฮอมีแต่ความสุขค่ะ มื้อนี้กับมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ หน้าที่การงานสมบูรณ์นะคะ อันค้าขายก็มีเงินมีทองเนาะค่ะเนาะ ขายดีเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดยังบ่มีงานทำก็เฮอได้งานซะเด้อจ้ะเด้อ มันจั่งอันสบายค่ะ อ่ะ แล้วก็ดูแลสุขภาพ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ